สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศและทั่วโลกเช่นเดิมนะครับ มื้อนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ ที่มาสนทนามาพูดคุยกันนะครับ เนื่องจากเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะ โอ้โห เห็นแล้วก็น้ำตาไหลครับ โอ้ย สุดยอดครับ ถือว่าสุดยอดแห่งเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่ง มี FC ได้เดินมาหาหล่าน้อยแล้วก็เอาเงินมาให้ เอามาลัยมาให้ โดยที่บอกว่าขายที่ได้ ขายที่ได้ จึงได้มีมาลัยมาฝากหล่าน้อย ในระหว่างนั้นนะครับ เห็นเพิ่นน้ำตาไหล เพิ่นฮ้องไห้ ผมก็เห็นแล้ว โอ้ย ตื้นตัน ตื้นตันนำเพิ่นคือกัน แบบอึกคือกันครับ ทั้งๆ ที่บ่ได้ฮู้เหตุการณ์หยังนำเขาเด้ บ่ได้ฮู้เลย บ่ได้เกี่ยวกันเลย บ่ได้เกี่ยวหยังจักอย่างเลยครับ แต่ว่าพอเห็นความรู้สึกตรงนั้นคือเฮามองเห็นว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันแสดงออกมาจากความจริงใจ แสดงออกมาด้วยความเหมือนมีความทุกข์อะไรบางอย่างในใจ แต่มันโดนปลดเปลื้อง มันโดนแก้ไขโดยเหตุการณ์ครั้งนี้ ในการขายที่ได้ โดยแม่ฮักก็อ้างว่านะครับ อ้างว่าได้ขอแล้วกับหล่าน้อย จนเกิดสำเร็จมรรคผล แต่ว่าแม่ฮักเพิ่นก็ได้บอกว่าบ่ได้เกิดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวกับเพิ่น หลายเทื่อแล้ว ขอหลายอย่างก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่เรื่อย อันก่อนหน้านี้ก็ได้ขอในเรื่องของขายรถเนาะ เพิ่นว่าก็ขายได้ครับ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ บ่เชื่อก็อย่าไปถากถางคนที่เขามีความเชื่อ ความเชื่อบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนผู้ใด ก็จงปล่อยพื้นที่ ปล่อยที่ว่างให้เพิ่นได้มีความสุข ได้มีความหวัง อย่าไปแซะ อย่าไปเว้าบ่ดีให้กัน ในความเชื่อ เชื่อไผเชื่อมันเนาะ มันบ่ได้มาเดือดร้อนถึงเฮาดอก แต่ผมคนหนึ่งผมก็คิดว่า มันก็น่าจะมีมูลเด้ เพราะว่าเพิ่นก็ใช้ในการวิธีการขอหล่าน้อย เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นใช้ขอหล่าน้อยมาหลายอย่าง ล่าสุด นี่แหละ ล่าสุดคือขายที่ ขายที่ ก่อนที่ขายที่ได้ก็คือมีรถ ก็หลังจากนั้น ก่อนหน้านั้นอาจจะมีอีกก็ได้ เฮาก็บ่ฮู้นะครับ เพิ่นก็ว่าได้มา แฟนได้รีไทร์หรือเกษียณเออร์ลี่หยังต่างๆ ก็บ่ฮู้นะ กลับมาอยู่ประเทศไทย แฟนก็บ่ได้เป็นคนที่มั่งที่มีอิหยัง ก็ทำมาหากินไป สุดท้ายแล้วบั้นปลายของชีวิต ขอกลับมาอยู่ประเทศไทยเฮา มาอยู่บ้านเฮา ผมว่าการที่เพิ่นเลือกมาอยู่บ้านเฮาเนี่ย ผมว่าเพิ่นเลือกถูก เพราะด้วยค่าครองชีพ ด้วยบรรยากาศ ด้วยวัฒนธรรม ด้วยอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยเพียบพร้อมทุกอย่าง อยู่ต่างประเทศ เพิ่นอาจสิบ่มีที่มีทาง แต่เพิ่นกลับมาประเทศไทย ภรรยาเพิ่นก็มีที่มีทาง เพราะเป็นคนไทย ก็พอได้อยู่ได้กิน ทำมาหากิน เฮ็ดกินไปตามประสา แล้วเงินที่เหลือจากการรีไทร์เป็นเงินเดือนก็ประมาณ 40,000 บาทไทย โอ้โห บ่น้อยครับ ถือว่าแม่ฮักผู้นี้อาจจะได้อยู่แบบบั้นปลายของชีวิต ก็ถือว่าอยู่อย่างมีความสุขแหละครับ ถ้าอยู่แบบคือบ้านเฮานี่ 40,000 ผมว่าเหลือเก็บครับ ผมบอกเลยว่าเหลือเก็บ ธรรมดาใช้แบบสบายๆ ครับ 40,000 ครับ สบายมาก อยู่อย่างมีความสุข แล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่หลายๆ รอบข้างบ้าน เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เพื่อนบ้านเฮานี่อิจฉาครับ เพราะประเทศไทยเฮาก็ฮู้อยู่แล้วว่า ตั้งอยู่จุดชัยภูมิที่ได้เปรียบ มีอาหารการกินตลอดทั้งปี ภัยพิบัติอะไรต่างๆ ธรรมชาติก็น้อย น้อยกว่าประเทศอื่นๆ นับไม่ถ้วน ทรัพยากรด้านอาหาร ทรัพยากรด้านบุคคลอิหยังต่างๆ มีเยอะแยะมากมาย สามารถอำนวยความสะดวก สามารถที่สิตอบสนองความสุขเฮาได้หลากหลายอย่างครับ นี่คือคนไทยครับ โชคดีมากๆ นะครับ โชคดีที่เกิดมาเป็นคนไทย มีอาหาร มีผลไม้กินแบบทุกฤดูกาล สามฤดูกาลของเฮานี่ มีอาหารการกินแบบอิ่มหนำสำราญ แทบจะไม่ขาด คนในประเทศแทบจะไม่ เขาเรียกว่า มีอยู่มีกินพอสมควร อาจจะบ่ร่ำรวยครับ แต่ว่าเรื่องอาหารการกินสามารถที่สิหาอยู่หากินยังพอได้อยู่นะครับ ต้องว่าจั่งซี้เนาะ ยังพอหาอยู่หากินได้ เพราะคน โดยเฉพาะคนบ้านเฮาเนี่ย คนบ้านเฮานี่บ่แม่นว่าคนกินยากกินหยังเด้ มีหยังก็กิน ใช้วิธีการทาง เขาเอิ้นว่าจั่งใด อย่างเช่นปลาเนาะ เอามาเฮ็ดปลาแดก ก็ได้วิธีการถนอมอาหารมาตั้งแต่บรรพบุรุษเฮา ก็อยู่ก็กินกัน จนฮอดปัจจุบันนี้ก็ยังกินกันอยู่ ยังกินกันอยู่ นี่คือวิถีบ้านเฮานะครับ มันเป็นเฮ็ดให้มันเป็นประเทศที่ คือว่าอยู่ง่ายกินง่าย เศรษฐกิจพอเพียง อยู่มีแต่ความสุขด้วยวัฒนธรรม อย่างเช่น วัฒนธรรมของแต่ละภาค โดยเฉพาะบ้านเฮานี่เห็นบ่ หมอหลอกหมอลำ เสียงพิณเสียงแคน โอ้ย ฟังแล้วม่วนซื่นโฮแซวครับ ผมคิดว่าพ่อฮักแม่ฮักนี่เพิ่นคิดถูกแล้วล่ะครับ กลับมาอยู่บ้านเฮาซะ มาอยู่ มาคอยมา อย่างน้อยๆ ก็มาเป็นกำลังใจให้หล้าน้อยนำกัน เป็น FC ตัวยงคือกัน เห็นว่าโอนเงินให้หล้าน้อยเป็นประจำเนาะ โอนเงินเป็นประจำ โอน เอ้ย ไม่ใช่โอน โอนมาลัยเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นประจำ โอ้ เห็นแล้วก็ดีใจ ปลาบปลื้มปิติ เหมือนกับว่าเพิ่นได้ผ่อนคลายความทุกข์ลงพอสมควรครับ จนดีใจ ดีใจจนฮ้องไห้ ผมเห็นคลิปเทื่อแรกก็ยัง อุ๊ย เป็นหยังน้อ เพิ่นคือเฮาเห็นแบบมันเป็นแบบแสดงออกมาอีหลี บ่ได้ว่าแกล้งเฮ็ดเนาะ พอเห็นเฮาก็เฮารู้สึก อุ้ย อุ้ย สะอึกคือกันเว้ย สะอึกแบบ เออ เพิ่นเป็นหยัง ก็เลยได้หยุดฟังพอสมควร เออ อ๋อ ก็เลยได้จับใจความได้ว่า อ๋อ เป็นแบบเนี้ย ก็ดีใจนำครับ ที่ได้เกิดเหตุการณ์ดีๆ ขึ้น โดยส่วนหนึ่งเกิดจากหล้าน้อย ด้วยอิหยังต่างๆ บุญบารมีที่ส่งเสริม มันว่าบ่ได้ ของแบบเนี้ยมันวัดกันบ่ได้ แต่ถ้ามันเป็นเชื่อในเรื่องของความที่มันดีก็อย่าว่าให้กันเนาะ ผมว่าพี่ๆ น้องๆ FC เฮาคงสิเข้าใจในจุดนี้ คอยส่งเสริมด้านดีๆ ให้กันซึ่งกันและกัน เมื่อคืนนี้ในการแสดงในสนามเมื่อคืนนั้น โอ้โห พี่น้องเอ้ย บ่มีสนามไหนที่สิบ่เซอร์ไพรส์ ก็มาลุ้นกันอีกว่าสนามคืนนี้สิเป็นจั่งใด เห็นตั้งแต่เช็คซาวด์แล้วครับว่า โอ้ วันนี้ก็น่าจะวิกแตกอีกหรือเปล่า ก็มาลุ้นกันนะครับ แต่ผมว่ามีโอกาสนะ เพราะว่าเห็นจากการเช็คซาวด์แล้ว โอ้ น่าตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ FC หล้าน้อย อยู่ทั่วทุกหนแห่ง อยู่ทั่วทุกประเทศ อยู่ทั่วทุกมุมโลก คอยส่งเสริมส่งกำลังแรงใจให้กับหล้าน้อย ประเด็นดราม่ากะมีอยู่ทุกมื้อ เพราะอิหยัง เพราะมีสายปั่นอยู่ เพราะมันเหมือนกับสิพยายามสิปกป้องหล้าน้อย เหมือนเว้าให้เชิดชูหล้าน้อย ฮักหล้าน้อยอย่างเดียว สิบ่เอาองค์กร สิบ่เอาอิหยังต่างๆ เนาะ มันก็บ่น่าฮักเลย ผมว่า ถ้าเฮามองในจิตใจของหล้าน้อย ผมว่าหล้าน้อยบ่อยากให้เกิดแบบนี้ดอกครับ คนที่ฮู้ดีที่สุดคือหล้าน้อย ผมฟังจากหล้าน้อยอย่างเดียว ผมเบิ่งอากัปกิริยาหล้าน้อยอย่างเดียวว่าหล้าน้อยคิดจั่งใด เว้าจั่งใด มีแนวปฏิบัติ แนวความคิดจั่งใด ผมเบิ่งจากหล้าน้อยอย่างเดียวครับ แต่ว่าหลังจากที่เบิ่งแล้ว วิเคราะห์ทุกอย่างแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคหมดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคหมด มันดีหมด ดีกับน้องอุ๋งอิ๋ง มันดีกับครอบครัว และดีกับคนรอบข้าง แล้วก็ดีต่อ FC ตัวจริง นี่ครับ ดังนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่า FC ตัวจริงยังคงมั่นคงในองค์กรและตัวหล้าน้อย สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน เป็นกำลังใจให้พ่อๆ แม่ FC ทุกท่าน และเป็นกำลังใจให้หล้าน้อยเสมอ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเช่นเดิมครับ สวัสดีครับผม